เด้อพี่น้อง รถติดเครื่องพ่นทั้งหน้าเด้อ โอ้ตูดลงเลย <laughs> รถติดเครื่องพ่นทั้งหน้าที่ว่าพ่นให้นี่ล่ะให้รถแมคโครจกออก รถติดเครื่องพ่นทั้งหน้า อันนี้รถเท่าใดนี่ นี่รถสามสิบหกนะพี่น้อง รถสามสิบหกติดเครื่องพ่นทั้งหน้า เนี่ยใส่เข่าท่าน ว่าเหยียบตาทั้งนี้ไหม โอ้แล้วคือคือว่าที่บ่วานบ่เด้
เออ
คือว่าที่บ่วานบ่เด้วะ
ว่าที่ว่ามาน่ะ มันว่าไถนี่แล้วก็เดียว
มันกล้ามมันกล้ามนี่เนาะมันกล้ามอยู่ โอ้เสเบิ้งเสเบิ้งเสเบิ้งให้เบิ้งนะ โอ้ใต้ท้องก็เป็นไง เฮ้ย โอ้ติดเจียวต้นเหรอ อ่าเจียวปล่อยเขาปล่อยหนาก็ได้วะ
ฮะ
ปล่อยหนาก็ได้ปล่อยที่ก็ได้ติ
ไว้หนาก็ได้ไว้ที่ก็ได้
แล้วแต่มัก เออเจ้าของมักที่มักห้างเจ้าของผู้พล
อันนี้ไปไปสอง
เจ้าของมักที่มักห้าง
มาที่
มักที่ปล่อยที่ <laughs> มักที่ปล่อยที่เออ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 เด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งรถโพนเขาเด้อ รถโพนเขา โอ้นี่หูมันลงนี่หูมันลง ยังเอาแต่ยัง โอ้
ฟันออกกัน
ปัดออกเอาเอาเอา ทดสอบทดสอบ มันเอาเอาไว้โดนเนาะงูเนี่ยเพิ่นปั่นแล้วเด้อพี่น้องจนเจียวให้นี่ เออนั่นเด้ <laughs> ปั่นออก เออ เด้อเออ มื้อนี้มาเบิ่งรถโพนเขาได้อพี่น้องรถโพนเขาปั่นพร้อม เคยเบิ่งตั้งแต่อันคันติดอัน สี่สิบเก้าของตาลานมื้อนี้มาเบิ่ง มื้อนี้มาเบิ่งเลยเอ้าเออเออเออทดสอบ เอ๊ะมันเกี่ยวหมุนลงไม่หมู ไม่หมูหมุนเขาลง เออดิ ลูกควายลูกแห้งปรับเอาบ้านนี่ละติฮะ
ฮะ
ลูกควายลูกแห้งกับปรับเอาบ้านนี่ละติ
เออปั๊บ ปั๊บเอา
อ่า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  ใส่เขาได้หลายไปเลยเนี่ย อาเด็ด อาเด็ด ใส่เขาได้หลายไปเลย
สองถุง
อ๋อเออพอกัน อันเดียวกันบ่กับของอันหน้าร้าน เฮ้ย มาจากบ้านเดียวกันบ่กับของหน้าร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวสมองสมองเขาสมองเขา
เออเออเออ
สองถุงสองถุง
อ๋ออ๋ออ๋อสองถุงสองถุงเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ
สองถุงเลย
<laughs> เบิ่ง เออเบิ่งสามหก เออสามหกได้เขาแล้วเหรอ ให้เขา เจ๊ถุงความเป้าหัวหอดเจ็ดถุงหมดเลยเลย <laughs> ได้ไงเด้อพี่น้องนี่เด้อ รถแมคโครลอกนานั่น
เอามาหกถุงก็พอ
อืม เอามาเพื่อเนาะ แต่มันเหลือเขาขึ้น เอา ยำตาบอกว่าทางนี้ไหม เออเสร็จลุกแล้ว ถุงหนึ่งแล้ว โอ้
ไปแล้วถุงหนึ่ง
<laughs> ไม่แล้วถุงหนึ่งโอ้ได้เครื่องก็ดีวะ
แล้วถุงหนึ่ง
โอ้ มันกี่หลายก็สองถุงมาแล้วค่อยว่าเดี๋ยวเนาะ ไปแล้วหนึ่งถุง เด้อพี่น้องเด้อมาติดตามรับชมร่วมกันเด้อนะครับเด้อนี่ ปั้นเขาด้วยเครื่องพ่นติดหน้ารถ เคยเบิ่งแต่ของ หน้าล้าน ติด สี่สิบเก้า อันนี้ติดสาม อันนี้ติดสามสิบหกบ้านใกล้กันเด้อพี่น้องบ้านใกล้กันก็บ้านผมเนี่ยแหละบ้านใกล้กันหน้าอยู่ทางเดียวกัน โอ้ สอบที่สอง สอบปุ๋ยที่สอง อ่าพอดีเนาะโอ้เขาบรรจุไว้สองปุ๋ยพอดีเนาะ พอดีเลย
สองถุงมันยังว่าเต็ม
เออพอดีเลยทำนี่เออเออเออเนี่ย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 
ใกล้ใกล้เขาใกล้ไหนไป
เออ ไป
สองถุงมันยังเต็มไปเลยนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเห็นละเห็นละเดี๋ยวพี่น้องมาเต็มไปเลย อ่ะ เบิ้งไงฮะ ไปเลยดิเอาเลยดิเอาเลยดิ
เลยนะ
เอาเลยเอาไป <laughs> เอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลย จะไปทางไหนก่อนวะ โอ้พ้นแล้วพ้นแล้วเอ้าลองเบิ้งลองเบิ้ง เด้อพี่น้องเด้อ แต่พัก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 เลย เดี๋ยวพัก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 เลย
หัวงานกันหัวงานกัน
เออลงหัวงานลงหัวงานลงหัวงานก่อนนะเก็บหัวงาน เก็บหัวงานเด้อพี่น้อง เราปวดหัวงานก่อนนะเราไป ปวดหัวงานปวดหัวงาน มันแต่ละคนอาจจะบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาเบิ่งขั้นที่สองเด้อพี่น้องนี่ ขั้นที่สอง ปวดก่อนเด้อพี่น้องปวดหัวงานก่อน ปวดหัว
เฮ้ย เรื่องพักว่านี่เรื่องพักว่าที่เหรอ
<laughs> ปั่นรถไปเนาะ
ใช่
เออ เป็นงานผู้เดียวยังสบายเนาะเออ เดี๋ยว โคนแล้วโคนแล้ว โค้งพากๆเลย แย่พี่น้อง โอ้พ่นดีพ่นดีพ่นพากๆเลย เก็บแจก่อนเก็บแจก่อน เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ดอกหน้ามาอย่างพระเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ดอกหน้า อืม พ่นแล้ว โอ้บโลโกเกกโอ้ดินตมเนาะ สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องพามาเบิ่งรถ โคนตั้งปันสามสิบหกแรง บ้านอื่นเด้อพี่น้องหมู่บ้านอื่นมา เพิ่น ให้นี่มันเพิ่นเอาหนาดินดอกเพิ่นเลยว่านลาลานะเพิ่นเลยว่านลาลา นี่คือกำลังได้รอบแรกอยู่หน้าให้บอกไงเราก็ต้องได้รอบแรกกำลังเก็บ เล่าว่าเก็บเก็บเก็บแจก่อนพะนะว่า โคนแจก่อนโคนอีกละ เงินแจกภาคๆเลย โอ้ยดินมาโลโคเค้ก ทางนี่ดินจาน โคนมาเหรอเด้อพี่น้อง ผงภาคภาคมา แต่ว่าผมเนี่ยเห็นอยู่ในกล่องมันเห็นบ่ทันละ แต่ว่า เบิ่งตาเป่ามันเห็นอยู่ผงภาคภาคออก ลงหัวงานแล้วบ่ปล่อยต้น ก็เปิดปล่อยทีนึงแล้วเนาะบ่ได้ ปล่อยแล้ว อืม ละเอียดดีนะพี่น้องโอ้บโลโกเค้กนะต้มโอ้ เกิดดีเด้อพี่น้องจะว่าบ่เกิดเด้อ มันเกิดดีนี่หมู่ผลผายก่อน อืมอืมหมู่ผลผายก่อน ลงไปนี่เปิดเอาเคียงอันเดียวกันรถคันนี้แหละนี่ หมู่ผลผายก่อนเด้อพี่น้องนี่ เกิดไว้บนแหว่งเลยเด้อนี่ ลงไปพูนป่าไม้ ห้าเพิ่น เกิดดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อเกิดดีอยู่เด้อ เด้อพี่น้องแตกพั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 กมาเด้อ ออกดีอยู่เด้อ อืมเริ่มคล่องตัวแล้วบัด เริ่มปล่อยตลอดแล้วบัด อย่าเบิ่งซองทงนี่มันสิได้พ่อให้เบิ่ง แล้วก็เพิ่นปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ทางนี้บังไว้เด้อเนี่ยบังไว้บนโป่งมากนะพี่น้อง เห็นโป่งไปเห็นโป่งไปทางคุณ มามาดูโคกเป่งอึกอักอึกอักมาแล้ว ควรมาพร้อม ควรมาพร้อมนะพี่น้องควรมาพร้อม รวดเร็วทันใจ ผู้เฒ่าแล้วแต่เพิ่นใจวัยรุ่นวะ โคนแตกมุมมุมบอกว่า อืม โอ้ แต่ย่ามสิถอยปิดไว้นะพี่น้อง แต่ย่ามสิถอยปิดแนวปล่อยเขาไว้บ่ได้ ควรแล้ว นี่ผ้าเครื่องละเด้อบ่ ให้หน้าให้ไปไง ข้างนี้น้ำ โอ้ผ้าเครื่องวันสัมปันรอบสองคือตัดมาสิเนาะบัดสงสัยเข่าหมดเด้อพี่น้อง สงสัยเข่าหมดเมาเข่าแล้วว่าเนี่ยผมว่า ดับเป่งเล่งเป่งเล่งไม่วางสั่นไหม เมื่อละตีสองปุ๋ยอะนะ โอ้บัดนี้โอ้ว่าสิมาเฮ็ดผู้เดียวแม่ตัวนี่แม่อะ อันนี้ ว่าสิมาเฮ็ดผู้เดียวแม่ตัวนี่แม่ <laughs> เออหมดแล้วเด้อพี่น้องสองปุ๋ยอะ มาเติมอีกสองปุ๋ย <laughs> มาเติมสองปุ๋ยอีกแล้ว เชียงได้มาใส่ก็เชียงนี่นะ ได้เชียงมาได้ใส่ก็ ฮะ ได้เครื่องมาได้ใส่ ฮะ
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้ว
<laughs> จำมาได้ ผู้ใดหูก็บอกเจ้เนาะโอ้เปิด
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
โอ้ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด โอ้ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องร้อยเอ็ดโอ้นั่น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  แข็งแรงแข็งแรงเนี่ย นี่เด้อพี่น้องเด้อบอลเชียงอยู่เด้อนี่เด้อ แคปไปเด้อแคปไปเด้อบอลเชียงอยู่มีหอดเบอร์โทรมีหอดเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อนี่ มีหอดเบอร์โทรแคปไปเด้อ โอ้พี่มันติดเนาะมันติดผ่าน มันส่งบ่ดีโอ้พี่เด้อต้องเอาดินออกให้หมดตะก่อนเด้อพี่น้องมันลืมเบิ่งแล้ว แม่ม ยิ้มบอกยิ้มบอก ยิ้มบอกเลย <laughs> เออ หมดแล้วปุ๋ย ปุ๋ยที่สอง ปุ๋ยที่สองเด้อโอ้ เอาเอา เออเขาเจ้ามาลิเป็นเม็ดดีเนาะ พูด ยิ้มบอกยิ้มบอก ว่ามิ <laughs> เอาแล้วมันบโลโกเกียกแล้ว น็อตตัวใดหลุด เติมเขาเติมเขา โอ้ เนี่ยพี่น้องต้องเอาดินอันนี้ออกดีๆแล้วก้อนมาได้เนี่ยมันลงมามันกระจายมานี่เนาะเห็นไหม มันมาถือว่านี่นะ อืม โลโกเค้ก
มันสิบ่หลุดติ มันสิบ่หลุด
ไปต่อแล้วพี่น้องครับเติมแล้วสองปุ๋ย เติมแล้วสองบ่รู้ดอกเล่าหูจักแล้วแสดงว่าแสดงว่าเล่าหูจักแล้วไปต่อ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  อ้อมไปอ้อมมาอ้อมมาอ้อมไปก็อีแล้วเด้อพี่น้อง ไอ้หน้าให้บังใหญ่นะ ใกล้สิแล้วแล้ว เอ้า มาโลโกเค้กแล้วบัดเนี่ย ว่า ไอ้หน้าให้บังใหญ่เด้อครับโอ้เนาะ เดี๋ยวลงไปหมู่ผายก่อนเขียวอุ้มหุ้มเด้อบรรยากาศดีไร หมู่นี่รถแมคโครลอกนาดินออกได้พี่น้องรถแมคโครลอกนาดินออก แล้วก็สิได้มาวาน อุ้ย มันคอกแสดงว่าเขาเคยมาได้เด้อมันคอกกับเต้น <laughs> เออสิ่งสิ่งสิ่ง ส่วนถ้าพี่ก็งามหลายเขา ใกล้สิแล้วแล้วเด้อพี่น้องบัดใกล้สิแล้วแล้ว อ้อมไปเอาเนี่ยโพน พักๆมา ใกล้สิแล้วแล้ว มาพาพี่น้องมาเบิ่งรถโพน ปั่นพร้อมเด้อพี่น้องรถโพนปั่นพร้อม ทั้งโพนทั้งปั่นทั้งโพนทั้งปั่นเด้อพี่น้องเด้อ สามสิบหกนะ สามสิบหกแล้วใกล้สิแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ก็เด้อ ใกล้สิแล้วพ่นมาแล้วเด้อพี่น้องพ่นมาแล้วนี่ พ่นมาแล้ว เครื่องพ่นเครื่องพ่นติดหน้ารถเด้อพี่น้อง เข้าพ่นแล้ว เครื่องพ่นติดหน้ารถ เดี๋ยวปฏิปล่อยเขาได้ป่ะ ปล่อยแล้ว <laughs> ดินมาโลโคเกกแล้วโอ้ ดินเพิ่นเอาหนังหนาดินดอกเพิ่นเอาแม่โคมาจกเอาดินแล้วพี่น้องบัดนี้ โลโคเกก เดี๋ยวคล้องเดียวเด้อ เดี๋ยวคล้องเดียวก็ตี เต้าที่เก็บแก้วมั้งเดี๋ยวคล้องเดียว แล้วเด้อพี่น้องไอ้นี่แล้วแล้ว แล้ว เขาแก่เขาแก่ เขาแก่แล้วบัดนี้ โอ้เราจะปั้นมาบ่อนนี่เด้อพี่น้องอ้อมเอานี้นะ มันเป็นบโลโคเค้ก บ่ปล่อยเขาเด้ออ้อมเอาสิเด้อ โลโคเค้ก <laughs> โลโคเค้กเออ เดี๋ยวให้นี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวให้นี่ สองสอบนี่ใส่ให้นี่พอดีเลย ไปไหนพ่อไป พ่อไป พ่อไปคือเขาเบิด แล้วเด้อพี่น้องให้นี่แล้วแล้ว พ่อไปคือเขาคือเขาเบิด ปั้นพ่อไปปั้นน่ะนะ <laughs> มาได้ยินเล่าก็ได้ <laughs> เสียงรถ เป็นไงพ่อไปเลย
บ่
ให้เนี่ยให้นี่พ่อไปเนี่ย
อันนี้พอแล้ว
ให้นี่พ่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้นั่นบ่เด้อเดี๋ยวให้นั่น <laughs> คือสิ่งเด้อเจ้าแม่เออ เชียงซื้อบ้านแต่ก็เชียง ร้อยเอ็ดเตี้ย ว่าก็เหลียวมาวานคนหนุ่มเนาะนั่งอยู่ทั้งรถไหม <laughs> นี่แม่นเด้อพี่น้องผู้ปั่นเขาปั่นรวดเร็วตัดใจวัยรุ่นก็ว่าปั่น <laughs> วัยรุ่นก็ว่าปั่นไม่ยังชุกกำลังติ
จุ่มล่างจุ่มล่าง
<laughs> ชุกกำลัง เอา เหมือนล่าพี่น้อง พวกเรา ไปหลายๆมองเห็นเพิ่นกินแต่เอ็มลอยแล้ววันนี้มานี่เขาเอิ้นอีหยัง
สปอนเซอร์
โอ้เสียเสียตัว
เสียเหงื่อมาก
เสียเหงื่อมาก โอ้จ้าจ้าจ้า แล้วเมื่อบ่บาดกันทุ่มมาแล้วนี่
ตายแล้วให้นี่ก็แล้วบนตรงเลยเหรอ
เนี่ยมาตรงเอา
นี่เท่านี้นะ
ปล่อยลูกโป่ง ปล่อยลูกโป่ง <laughs> ปล่อยลูกโป่งจ้าจ้าเด้อพี่น้องเครื่องพ่น นี่เครื่องพ่น เด้อเครื่องพ่น ให้เขา สวิตไฟต่อใด นี่สวิตไฟต่อใด นี่ใดมันใดน้อยๆเด้อใดบ่ใหญ่เด้อพี่น้องนี่ใดบ่ใหญ่ อันนี้เนื้อเขาออก อันนี้ที่อยู่อันนี้ที่อยู่เด้อแคปไปเด้อ นวดเบอร์โทรเด้อ นะมันเตรียมแล้วต้นเด้อบัดนี้ ให้น่ะ ปั่นให้นั่นต่อเด้อพี่น้องให้นี่พอแล้ว มามามาต่อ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 ให้มันแล้วเลี้ยงให้เดียว เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยลูกโป่งเลยเห็นปะ <laughs> ปล่อยลูกโป่ง เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยลูกโป่ง เด้อพี่น้องพามาเบิ่งผลปั่นเขาเด้อบ่เด้ทั้งพ่นทั้งพ่นทั้งปั่น ทั้งผลทั้งปั่นพร้อมเด้อรถสามสิบหกแรง อืมบ่รถ รถใส่ซ้ำใดก็ได้เข่าพ่นออกเท่าใดก็ได้เพิ่นว่า เครื่องพ่นติดรถคันใดก็ได้เพิ่นเพิ่นว่า ติดได้หมดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นใหญ่มาให้นี่แล้วว่า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ มื้อนี้พามาเบิ่งผลพ่นเขาทั้งพ่นทั้งปั่นเด้อ ก็จะขึ้นมานี่ละก็จะไปให้นั่น เอา อ่า แล้วเด้อเปลี่ยนให้แล้วเด้อพี่น้องมาให้นี่เด้อบัดมาให้นี่ มาให้นี่แล้วเด้อก็สิเฮ็ดแบบเก่าล่ะใส่เขาแล้ววะ เนี่ยเด้อเนี่ยเดี๋ยวปั่นติดตัว ติดมาปนพร้อม มาให้นี่แล้ว ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง หึไม่เอา ลืมเอาแล้วลงอีกดิ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับ